สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญเสมาขาปิ่นโต หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ครับ ครับเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ ครับ ก็เป็นรุ่นสามครับ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ครับ ครับองค์นี้ยังอยู่ในสภาพที่สวยมากครับ การตัดข้างนะครับ ดูด้านหลังครับ นะครับ ครับก็โดยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ครับเป็นผู้จัดสร้างขึ้น นะครับ ครับก็จะมีการสร้างเป็นเนื้ออลูมิเนียมด้วยนะครับ นอกจากเนื้อทองแดงแล้ว นะครับ หลวงปู่ทวด ก็เป็น พระในยุคของ กรุงศรีอยุธยาครับ ว่ากันว่าครับ มาเข้านิมิตของหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ นะครับทำให้มีการ จัดสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็จัดว่าหลวงปู่ทวดเป็นพระนิรันตรายครับ เกี่ยวกับเรื่อง การแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไปไหนมาไหนครับปลอดภัย นะครับถ้าสวมใส่พระหลวงปู่ทวดครับ